โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสกายวออีกแล้ว ไม่อีกแล้วอ่ะ นี่ผมไปเป็นช่องใหม่ของผมนะ ครับ ผมก็แค่มาลิ้มลองรสชาติเซิร์ฟไอดีแท้นะฮะ Hypixel ฮะโอ้ very หน่อยเพื่อน very ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลังวู้ฮู้ อือหือ โอดไม่ใช่ย่อยไม่ใช่เล่น โอดไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยย่อย แป๊บนึง ทำอะไรกูเนี่ย เชฟเอาเวลก่อนเอาเวลก่อน โอเค เอาเวลเวลเอาเวลเวลเอาบักบัก ที่เซิร์ฟเขาเป็นคงแหลกครับ เพื่อเวลสาม position ครีโอเค อืมฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วย ฟังเสียงธนูข่อยด้วย จะไปเอาฟ้าไป ทำให้ใครมาได้สะดวกสบายต่อผู้ที่มาเยือนใหม่อีกรอบอือหือ โอเคครับ เรามีโอกาสเป็นแชมป์อยู่นะ เวลี่โคตรๆตอนนี้ เวลี่ซีเรียซีเรียล ใช่ครับโอ้ย ชุบปุ๊บอือ ชุบปุ๊บ อ่า เอ้ามันหนี มันไปก่อนทำไมวะ มันไปก่อนทำไม ไอ้ มันมาแล้ว เฮ้ยอ้าว อ้าว โอเคครับ very very serious อาหารเช้าอู้ เฮ้ย สุดยอด โอ้ my fucking crap เมื่อกี้โอ้โหโหดมากมาอย่างสิง ไปปุ๊บแบบลงไปข้างล่างฟึบเลยอะ ยังโหดอะ ค่อนข้างที่จะขำทีเดียว แบบ มาอย่างเท่ตำรวจจะฆ่าผมไง ปุ๊บมาปุ๊บอ่า ผมจะฆ่ามึงให้ได้ปุ๊บแม่งลงไป แม่งลงไปเอเธอร์เลยสัตว์ เอเธอร์คือประตูสวรรค์นะฮะไม่ใช่นรกนะครับนรกมันเอเธอร์นะ ภาษาอังกฤษวรรณคำอีกแล้ว เอา แวรี่โคตรๆเลย ข้างก็มา ตะกี้กำลังจะวิ่งถอยเลยโอ้โห มันจะวิ่งถอยเลยจริงๆแม่งมาก่อน พระเจ้าจอมโหดมาก เดี๋ยวลองก่อน นี่ กูมาเอาของ กูดาบกูด้วยมุ้งมิ้งปะล่ะ อืมเดี๋ยว ของโอ้โห แบบงาม มุ้งมิ้งเรืองแสงอ่ะเป็นไงล่ะ รีซอสแพ็กนี้ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ ต่อบล็อกเป็นไหมนะ ผมแม่งเบอร์รี่งงเลย ต่อมาอย่างเท่แยะล่วงไปฟึบ จะไม่ว่าเขาฮะ รู้แน่ว่ามันหัวร้อนแน่ฮะ ฉันไม่รู้ว่าวันนี้เธอจะหัวร้อนไปนะ ฉันได้บวกกับเธอแล้วโอ้ติดกำแพงแล้วเนี่ย โอ้แม่งปายาพิษทำไม กี่ทีแล้วอ้อสี่นาที มิลิเตอรี่ เซิร์ช นี่มันไม่เกี่ยวใช่ปะ สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจไอ้คน แคปได้ของเวลี่โหดแล้วนะ อืม อือหือ เวลี่ เวลี่บัฟโล ควายมีควายเยอะไงบ้านรวยอ่ะ เปรี้ยวสตรองเนี่ย อือหือกางเกงหนังก็ยังให้ขอบคุณ ใส่เกงยีนมาสวยกว่าอีก ชึบชึบชึบ ชึบ มึงชุดนี่มึงก็จะบ้านนอกไปไหน เฮ้ย หมูซ่าหมูซ่าหมูซ่ามันจะแข่งดูโอหมูซ่าจะแข่งดูโอหมูซ่าจะแข่งดูโอ โอ้โหกูเกี่ยวไม่โดนที่ที่สำคัญกูร้อนแรงและเนี่ยเวลาเราร้อนแรงเราที่โดนตุ๋ยแบบง่ายๆเลยครับ แม่ง <laughs> ชนะ ชนะไปรอบเดียวที่เหลือตายหมดคืออะไรวะ ไม่แปลกหรอกก็นี่มันเล่นแบบสด สดสดนะฮะเอาเล่นสด เล่นสดไม่มีตัดตรงตัดต่อไม่มีเอาส่วนที่แบบชนะมานะฮะเราเล่นสดนะ อืม อืม เอาจริงคลิปเนี่ยจะมาแจกยูแพ็กนี่แหละ ยูแพ็กเนี่ยฮะแวลลี่แวลลี่น่ารักเนี่ย เห็นดาบไหมดาบสั้นนะ แล้วไม่ดูแบบน่ารักสำหรับเหมาะในการเล่นยูซีรันอะไรเงี้ย แต่โคเลยกว่า กูเอามาเล่นสกายวอลเฮ้ยไอ้นี่มันเวลลี่โหดไหมเวลลี่เวลลี่ยกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลังเหลื่อมเหลือหกจบจบจบ อ่ะผมจะบอกเกี่ยวเนื้อหาคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้เมื่อวันที่ยี่สิบหกแปดสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าผมอัพไปที่วันที่ ยี่สิบหกแปดห้าร้อยห้าสิบ เก้านะ เมื่อกี้เกือบจะพูดผิด พูดสองพันห้าร้อย พันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด จริงๆตอนนั้นผมเกิดแล้วนะปีนั้นผมเกิดแล้ว ผมเกิดสองห้าสี่เจ็ดนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมอยู่มปปหกผมจะเอาอะไรเอ้ยมึงช่วยส่งกูได้ดีมาก เอา ลอย